นี่จ้ายายพามาดูดอกไม้อีกแล้ว ไม่รู้ดอกเอียงอ่ะ นี่ดอกอะไรนี่สวยมากเลย อีหยัง ร้านนี้มันไม่ค่อยมีดอกไม้เยอะ
แล่น
จิเก้งบอกให้มี
แตร เสียงแคนดังแล่น
บูสวย อะชิว
แตร
นะมิ
บ่ฮักบ่แค
ที่หลงเก้าอะสวยเดี๋ยวมา
กันแล้วบ่นอ
เกอีอูดูเมืองอีหลักสวยด้วยบอยอยู่บ่อยบ่
ลืมสาวดอกคูณ ที่เคยเอ่ยฮัก
Ada jual ke? Ada jual ke?
ฝากสัญญาใจเป่าแคนเกี่ยวสาวคนใหม่
ดอกบัว
ทิมน้องให้ร้องไห้ ฝัน
Bunga, bunga.
ปอดมือตายสิขอหักอายผู้เดียว หากสุดทางเที่ยวให้เลี้ยวอวยมา
บัวนี่บ้านเราเขากินสายมันเนาะ
กัน น้ำตาร่วงรินชุ่มแผ่นดินใจน้องทุกวันโลกเหงาดอกคูณลากันหักมันบ่มีมนต์
เราสวย
โ
โหสองพันหนึ่งปะ ถางกระถางไอ้นี่ใหญ่นี่ สองพันว่าสั่น
จะเกิดกี่ครั้ง
ยกหมดกระถางเลยนะ สองพัน ดอกบัวน่ะ ดอกบัวสองพันเลย
ดอกคูณยัง
ดอกบัวสองพันเลย
คอย คู่เคียงเสียงแคน
ทั้งกระถางเลยนะ
ไม่ว่าชาติไหน จะขอตามไป
จะเก่งบอมีอูมีเกีย
ร่วมฝัน ข้าแด่องค์พระธาตุพนม หากเกิดมาเพื่อเป็นคู่กัน
นี่อีจิเกะเราเจอดิ
ช่วยดลบันดาลให้อายคืนมา
ตัวเอง เนี่ยอันนี้อันนี้ยี่สิบเนาะ ยี่สิบอ่ะ
Ya.
อืม
Ini berapa? Dua puluh dua. Kalau diskon.
สมาเสียงคนอ่ะ สมาเสียงคนอ่ะ
Sama kah? Ini dua puluh.
Sama harga. Ini dua puluh.
Jadi besar sama lah. Ini besar ada bunga kan?
Ya?
Besar ada bunga.
Nanti besar.
Bunga lah.
Um,
อยู่หัว เสียงจิเกฮะเสียงจิเกฮะ
Sama ini kah?
ah, nanti dia macam tu.
อ่า นี่มันจำละ
เสียงแคนดังแล่นแตร
Ah, ini kecil.
หอบความหัก
เอาไหม
ก็เอา
แพ้ไทยห่างจากคน
เอารถคุยนะ
บ่เห็นค่า
อันนี้มันมีสองต้น
พอจะโอเคโอเค
เสียงแคนสุดท้ายแววมาหยอกใจ
อันนี้มีสามต้น อีอูไออูอีอูเกียอันตี้
ทวงถามกับเงาน้ำตา
นะอันตี้เก
เนี่ย
เสื่อมราคาสัญญาหักจาง
อันนี้ซื้อไปแล้วมันตายไม่เอาแล้ว
โชคชะตา พาอายให้ไหลล จะเกิดกี่ครั้ง
这个老嘴类，这个，
ความฮักยังหวังใจ
这个老嘴。
Empat lima.
กัน
Empat lima.
โอ้ไม่เอาหรอกแพง
ดอกคูณยังคอย
ตาเมาละ อืมแพง
คู่เคียงเสียงแคน
<laughs>
ไม่ว่าชาติไหน จะขอตามไปร่วมฝัน
ต้นหนึ่งสี่สิบห้าลิงต้นมะต้นเอ่อ
ข้าแด่องค์พระธาตุพนม
อะไรนะ โอ้มีหอมมัน
หากเกิดมาเพื่อเป็นคู่
ว้า จัมโบ้
ต้น
กัน
นี่ก็
ช่วยดลบันดาล
นี่จัมโบ้แล้วหัวจิเป้าเราสวยด้วย
ให้อา ยคืนมา
ทำทำอะไรบินเก่ง
Campur tanah merah.
Ini top shell, tanah baka apa? Sekarang baka,
อ๋อเราเชียง
serat kelapa.
มีเอียซี
อืม
ทำทำ เราเชียง เอาไหม
ขอว่า
Depan ada.
มาจะเอาเรื่อง
จะบ้านอ่ะ Thank you.
โอ้โหต้นบัวต้นหนึ่งสี่สิบห้าลิงก็ตกประมาณต้นละสองสามร้อยลิงอ่ะสองสามร้อยบาทบ้านเราน่ะ โอ้ยไม่เอาหรอกอย่างนี้แพง
S D J.